ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Divana Signature Cafe ครับ ร้านนี้มีแรงบันดาลใจมาจากสปาครับ บรรยากาศจะสวยงาม ท่ามกลางสวนดอกไม้นานาชนิด กลางห้าง central world ชั้น 2 ครับ โดยจะมีดอกคาเมเลียนะครับ หรือว่าดอกชาเป็นสัญลักษณ์ของร้าน และมีกิมมิคหลาย ๆ อย่างครับทำให้ได้ความหรูหราแบบประเทศอังกฤษ ยังไงนะพี่วามเมื่อกี้
คือตอนนี้ครับเรามี
ม็อกเทล
test อยู่นะครับลำดับแรกคือจะเป็น afternoon tea set ก็จะเป็นชุดเต็มของเขา
เฮ้ยสวยสวยชุดนี้สวย
ไปหลังไปกินชาข้างนอกดีไหมอะ เนี่ยเซตเนี้ย
ก็เรากำลังจะเอาเซตนี้แหละครับ
เอาเซตไหนดีอะ
นี่ไงเซตนี้เลย นี่มันเป็นโปรโมชั่นเซตนี้อยู่
อะไรอ
มาพี่ดู
นี่ มีชาให้เลือก5อย่าง
จะได้รู้กลิ่น ตัวนี้เป็นชากุหลาบครับ ก็จะเป็นกล้วยไม้ครับ
นี่กล้วยไม้
ครับผมตัวนี้เป็นขิงมะกอกครับ
อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้ขิง มะกอก
ginger olive
อ๋อ ก็จะ
เป็น lemongrass ครับ
นี่ lemongrass แล้วอันนี้ล่ะครับ
jasmine ครับ
อันนี้ก็
jasmine
อันนี้อันเนี้ย หนูว่ามันจะไอ้นี่
อโรมาผสมกันเป็น
อันเนี้ย
กานพลู cinnamon
เนื้อน่าสน
งั้นเอาตัวนี้
ตัวนี้เป็น ginger olive นะครับ
ได้ค่ะ
ย้ายไปยังถังขยะไหม วิดีโอ
เดี๋ยวเราถ่ายวิธีสาวๆนะฮะ
เออวิธีสาวๆครับ
วิธีของสาวๆนะครับ
ไว้ให้เราเรียกพนักงาน
นี่นะครับ กำลังจัด prop อยู่นะฮะ ทานชาแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่บัม
ดีดีแบบตะโกน
ความอลังการมากเลย
คือถ้ากินแก้วนี้แล้วชาจะอร่อยขึ้น
เดี๋ยวเรามาชิม หอม ความสมุนไพรอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เลือกไม่ถูก
มีความสมุนไพร
อร่อย
อ่ะ สั่งอะไรฮะ
เขาเรียกอะไรวะ
โมจิโต้
อะไรพาย พายแอปเปิลอะไรโมจิโต้สักอย่างนี้แหละ
อ๋อ แก้วสวยจนต้องถ่ายรูปอ่ะ
ใช่
อันนี้ปากกากองไส้ทุเรียนนะฮะ
ชีสเดย์
ส่วนอันนี้ คือ prop เฉย
โอเคขอถ่ายเดี๋ยวๆก่อน ก่อนที่เขาจะ
อันนี้จะเป็นไก่สะเต๊ะนะครับ แล้วก็พานาคอตต้า ช็อกโกแลตลาวา เลมอนซาวแล้วก็ช็อกโกแลตบอลนะครับ แล้วก็จะเป็นคอลลาเจนเจลลี่
คอลลาเจนเจลลี่
ๆกินคอลลาเจนกันอีกแล้ว
เออมีได้ อ่านได้
อะไรฮะ
ถ้าจะนอนนี่
คานาเป้
คานาเป้คานาเป้ไส้อะไรอ่ะ
มาให้จบ
ทูน่า
ทูน่า
ให้จบเลย
ครับ
ไม่รู้เขาเรียก
จัดสวยจัดสวยแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อย
อร่อยค่ะ
อ่า
ชอบชา
พี่บอมเมื่อกี้ทานอะไรไปครับ
ผมบอกไว้เลยผมเก็บเวลาไปช่วงนี้จริง
<laughs> ครับพี่โมเป็นไงบ้างฮะอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินข้าวกันมาครับ
ครับ
ๆเหมือนเริ่มใหม่
เดี๋ยวเรา ลองข้าวเหนียวมะม่วงก่อน
ใครเริ่มใหม่
ผมเนี่ยแหละ
กินไม่ไหวนะ
ไม่ขึ้น
แต่พี่บ๊อมทานก่อนทานก่อนพี่บ๊อมทานก่อน
อย่างนี้นะครับ
เขารู้ว่าพี่
ข้าวเหนียวดี แต่ว่ามะม่วงก็ตามฤดูกาลเพราะตอนนี้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่หน้าร้อน
ใช่
มันไม่ได้ลูกหวานฉ่ำใช่ไหม
ใช่
ใช่
ออกเปรี้ยวนิดๆแต่ข้าวเหนียวดีมากครับนุ่ม
อืม
มันอาจจะเป็นสไตล์ก็ได้ค่ะว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวหวานมะม่วงอาจจะต้องเปรี้ยว
อ๋อ
ใช่
ตัดกัน
ใช่
อ่า นี่คือ expert ด้านมะม่วงนะฮะ
มะม่วง
ทาน
ที่ไทยนะครับ
ทานหมดเลยทานหมด
ไม่ตายค่ะตู้อบอะวันเนี้ย
นี่คือช็อกโกแลตนะฮะ นี่คือตัวนี้เลย เฮ้ยช็อกโกแลตมันแน่นมากเลยอ่ะเฮ้ยจริงๆไม่ต้องหารสองนะ
หารสี่
เฮ้ยเราหารสี่ได้เลย
อืมไปแค่นั้นพอ
หารสี่เลยเหรอ หารสี่เหรอ
หารสี่ฮะเฮ้ยช็อกโกแลตคือแบบ หนาเตอะเลยเนาะ
ใช่
อืม
เค็มด้วย ไม่ได้หวานมาก หอมไหม
อืม เฮ้ยช็อกโกแลตดีว่ะ
ชอบช็อกโกแลต
ใช่ไง
อืม เฮ้ยชอบชอบ ได้เวลาผ่าปากกากอง
แอนแอน
หั่น
กดเลยใส่ทุเรียนด้วย
ใส่ทุเรียนเลยนะฮะ
คนใจดีแบ่งช็อกโกแลตให้ด้วย
ใช
อุ้ย
่
ไม่ไหวแล้ว
นุ่มอ่ะ
ได้แบบ ปึ๊บนี่
โอ้ย
พี่โมดึงไปเลย
อืมดูนะ ดมก่อน ทุเรียนทุเรียน เอานะ
ครับ
อร่อย
นี่
อร่อย
ผ่าน
หอมทุเรียน
อ้าว ที่เหลือลุยฮะลุยลุยลุย
โอ้ผม
อะไรพี่โม
อะไร
มันเหมือนโดนัทเนาะ
เลมอนสักอย่างที่เขาบอกอ่ะ
อ๋อแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเลมอน
ใช่แป้งเค้กอ่ะ ลองดู
นี่
มีช็อกโกแลตลาวาด้วย
ดูมันยิ้มให้เราสิ ดูมันยิ้มให้เรา
โอ้ my god
อืม อร่อย
อืม
ขนมที่นี่คือมันจะไม่หวานจนเกินไปนะรสชาติทุกอย่างมันกำลังดี
อืม ถั่วถั่วเลยอะ
อันนี้เหรอ
ช็อกโกแลตลาวานี่ถั่วถั่วมีถั่วด้วย
ลองสโคน
โอ้ my god
เออชอบอันนี้นะ
อันนี้จ้ะ
แต่ถึงใต้ตาอยู่
นิดหนึ่ง
อืม เพราะว่าที่กินสโคนมันต้องกระดาษมันต้องฝืดกว่านี้ใช่ไหมแต่เนี่ย
อืม นุ่ม
นุ่ม
อืม
อ๋อเป็นสโคนนุ่มๆ
นุ่มชุ่มเนย อืมนุ่มชุ่มเนย
อืม เพราะปกติสโคนมันต้องแบบแข็งๆหน่อย
ฝืดฝืดคอ
ใช่ไหมอันนี้คือนุ่ม
ใช่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ cafe สวยๆกลางห้าง central world ชั้น 2 นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ รอบหน้าจะเป็นร้านอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ ครั้งนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บาย